ครับสวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็ที่เดิมวันเสาร์ ใช้งานก่อสร้าง โบสถ์วัดป่าพุทธาราม นี่คือเป็นงานสร้างโบสถ์มหาอุด อ่า ช่วงนี้ก็ เป็นวันเทเสาอีกวันที่สองแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนวันศุกร์เทเท อ่าเสาเอกวันนี้เริ่มทยอยเท ตอนนี้ผู้มีจิตศรัทธาก็ทยอยมาแล้ว ใครว่างๆก็ออกมาได้ ตอนนี้งานเริ่มแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะไปเขียนดวงให้แปดตีก่อนแปดตีฝาก ดวงชะตามามาให้เขียนดวงชะตาฝากไว้ในฐานเสา ตอนนี้ ทางวัดเราก็ยังพอมี ช่องว่างให้วางแผ่นดวงนะใครว่างๆก็อยากจะทำบุญก็เชิญได้ เดี๋ยวไปเขียนดวงชะตา กับผู้ที่มาร่วมบุญ บริจาคด้วยทรัพย์ รับแผ่นดวงชะตาเขียนไว้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ เดี๋ยวจะไปเขียนดวง เขียนดวงชะตาให้แปดตี เพราะว่าแปดตีเขามีจิตศรัทธา อยากจะร่วมบุญกับเรา อ่าวันนั้นก็ฝาก ปัจจัยมาฝากเงินมาสองร้อยบาทแต่อยากให้เขียนดวงชะตาให้ผูกดวงชะตาให้ ก่อนไปก็เขียนดวงชะตาก่อน เอาไปฝากไว้ ในฐานโบสถ์ ดวงเราอยู่ในฐานโบสถ์มหาอุด ฝากดวงชะตาไว้ในฐานโบสถ์ เดี๋ยวเขียนดวงชะตาฝากไว้ก่อนให้แปดตีหน่อย แปดตีเขาฝาก เงินมาทำบุญ เอาดวงชะตาเขียนให้แปดตีก่อนแผ่น ทองอยู่นี้ป่ะแม่ อ๋อมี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 เจอแล้ว เขียนกันสดๆอย่างนี้เลยนี่คือการเขียนแผ่นดวงชะตาเอาไปบูชาไว้ในฐานโบสถ์ เขียนครับแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีเขียนดวงชะตาให้แปดตีหน่อย สำหรับผู้ที่อยากจะมีดวงชะตาเขียนไว้ในฐานโบสถ์ ก็คือต้องผูกดวงชะตารู้ดวงชะตาเลิกเกิดตัวเอง นี่คือผู้ที่ มีจิตศรัทธามาร่วมบุญด้วย นี่คือการเขียนดวงชะตาลงในแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์ การที่เราจะเขียนดวงชะตาของเราก็คือผูกดวงชะตา มีแผ่นดวงชะตา เอาไว้พกพาบุญบารมีบิดามารดาคอยคุ้มภัย นี่คือการเขียนดวงชะตา ดาวพระศุกร์อยู่ราศีพฤษภแปดตี เป็นคนราศีมีนอาทิตย์อยู่ราศีมีนก็คือพระอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่ง ดาวพุธก็คือเลขสี่ก็คืออยู่ราศีมีน ดาวมฤตยูอยู่ ราศีกรกฎ อ่าพฤหัสบดีอยู่กรกฎ อ่า ลัคนาแปดตีเป็นคนราศีกันนี่คือการเขียนดวงตาผูกดวงตา ลัคนารอรอลิงก็คืออยู่ราศีกัน ดาวเกตก็คืออยู่ราศีตุล นี่คือดวงแปดตี ดาวเสาร์อยู่ราศีพิจิก นี่ พระจันทร์ดาวจันทร์ก็คืออยู่ พิจิกก็เขียนทับไปเลย อ่า ราหูก็อยู่ราศีพิจิกก็ทับไปเลยช่องมันเล็ก แล้วก็
ก๋วยจั๊บ
อังคาร
กับลูกชิ้นทอดค่ะ
อังคารอยู่ราศีธนู นี่ นี่คือดวงชะตา แล้วก็องศาลัคนาสิบเจ็ดลัคนา
ก๋วยจั๊บจากไหนไม่รู้
อ่า
แต่ลูกชิ้นน่ะ
สามสิบห้า
ลูกชิ้น
องศา
ลูก
อ่าชื่อวิชัย
ชิ้นบ้าน
แล้วก็วิชัย นามสกุลข้างล่างถัดมาข้างล่าง
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าที่ไหน
ธนาธนา
ก๋วยจั๊บสีเมืองค่ะ
ธนาชินวัฒลักษ์
ก๋วยจั๊บจากสีเมือง
ชินทลักษ์ นี่คือการเขียนดวงตาลงในจักรราศีหรือดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์ คนเราการที่ ก่อนที่จะมีแผ่นดวงตาก็ต้องวันเดือนปีเกิดเปิดดวงตาผูกดวงตา แล้วก็เราเอามาเขียนไว้ อ่าแปดตีเขาเกิดสามสิบเอ็ดมิถุนายนอ่ามีนาคม เกิดวันที่สามสิบเอ็ด เลขสามไทย แล้วก็ เขาเป็นคนวันเสาร์ตรงกับวันเสาร์
อยากได้อะไรไม่รู้ที่มันไม่มีอ่ะ
เสาร์
นี่ไง
เดือนมีนา มีนาคม ตรงกับปีวอก พศ อันนี้พศเขียนเป็นเลขอาราบิกได้สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้ายุค อันธพาลครองเมือง อ่านี่แบบตีเขียนดวงชะตาให้แล้วทำบุญมา การที่เราจะมีแผ่นดวงชะตาเราต้องผูกดวงชะตา นี่คือการผูกดวงชะตาเอาไว้บูชาในฐานโบสถ์ สำหรับผู้ที่จะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ อยากจะรับแผ่นดวงก็สามารถที่โอนเงินเข้าบัญชีทางวัดป่าพุทธารามได้ คือบัญชีสร้างโบสถ์อ่ะ แล้วใครอยากจะให้มีแผ่นดวงอย่างนี้อยากจะมีแผ่นดวงชะตาเอามาไว้บูชาใต้ฐานโบสถ์ก็สามารถที่จะส่งเอก หลักฐานการทำบุญมาผมจะผูกดวงชะตาให้ เดี๋ยวจะไปไว้ใต้ฐานโบสถ์ให้ได้ให้ไม่มีปัญหา อยากจะทำบุญด้วยทรัพย์อยากจะรับแผ่นดวงชะตาก็ โอนเข้าบัญชีทางธนาคาร ของ ไทยพาณิชย์ บัญชีสร้างโบสถ์ของวัดป่าพุทธาราม นี่คือการทำบุญ ทำบุญด้วยทรัพย์รับแผ่นดวงชะตาเอามาตั้งจิตฝากไว้ในฐานโบสถ์ เดี๋ยวจะไปไว้ในฐานเสา ดวงเราอยู่ในฐานที่ที่เป็นมงคลเวลาพระมาสวดมนต์ลงปาติโมกข์ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เรานี่ผู้มีจิตศรัทธาทยอยมาแล้ว มาทำบุญด้วยแรงกาย นี่คือผู้มีจิตศรัทธา บรรยากาศ วันนี้วันเสาร์ คนก็มาเยอะ วันนี้คนวันเสาร์ ผู้มีจิตศรัทธา อันนี้มีที่ไหนมาเลี้ยงน้ำ นี่ผู้มีจิตศรัทธาที่ไหนมาเลี้ยง มาบริการ น้ำชา ที่ไหนมาเลี้ยงน้ำเนี่ย จากไหนมาเลี้ยงน้ำ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
เทพครับ
กรุงเทพนี่ผู้มีจิตศรัทธา
บริษัทมิบริษัทมิกุชาครับ
อ๋อบริษัทมิกุชาวันนี้มีจิตศรัทธามาเลี้ยงน้ำ โอเค อ่าได้ทำบุญเขียนดวงตาฝากไว้ใต้ฐานหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
โอเคนะไปเขียนดวงตาฝากไว้นี่คือการทำบุญ สร้างวิหารทานผู้มีจิตศรัทธาก็ มาจากกรุงเทพก็มาเลี้ยงน้ำนะ
ค่ะบริษัทมิกุชาเคพีจำกัด
มิกุชาครับผมอ๋อมา
นำโดยคุณกนกพรสังฆปรีชา
ครับผมนี่คือผู้มีจิตศรัทธามาจากกรุงเทพมาเลี้ยงน้ำวันนี้ งานบุญ สร้างวิหารทาน อ่านี่คือการ ทำบุญร่วม ชาติสร้างศาสนาร่วมกัน เป็นการสร้างวิหารทาน นี่คือการทำบุญเดี๋ยวนี้ก็ เอาดวงตา ผู้ที่ฝากดวงมา ตั้งจิตอธิษฐานไว้ในฐานโบสถ์ เดี๋ยวไปไว้ในฐานโบสถ์ ตอนนี้งานเริ่มแล้วก็ทยอยกันแล้ว เดี๋ยวไปไว้ให้เสาเอกให้เสียตี เดี๋ยวจะฝากไว้เสาเอกให้ อ่านี่เลิกงานก็มาลุยกันเลยได้ไหมเนี่ยมาเลยงาน นี่คือเสาเอกตำแหน่งเสาเอกอ่า เอาดวงตาฝากไว้ เดี๋ยวต่อไปดวงตาเราอยู่ในฐานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระมาสวดมนต์ลงปฏิโมกข์ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เราต่อไปดวงชะตาเราอยู่ตรงนี้กบดวงชะตาไว้ จากพระแม่ธรณีไว้ นี่คือความหมายการเขียนดวงตาฝากไว้ในจักรใน ฐานโบสถ์ฐานเสา ดวงเราอยู่ในฐานที่ที่เป็นมงคลเวลาพระมาสวดมนต์ลงปฏิโมกข์ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เรา ตอนนี้งานก็เริ่มแล้ว ลุยกันละ วันนี้วันเสาร์เราก็มีเทปูน อ่าผู้ที่มีจิตศรัทธาก็ทยอยมาแล้ว อ่าเพราะว่าเลิกงานไม่รู้จะไปไหนก็มาร่วมบุญกัน ทยอยกันมาแล้ว มีมีบันไดไหมบันไดวางขึ้นเออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้
อ๋อคนตัวเล็ก
สุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
อธิษฐานอันนี้คือเสาเอกนะลูก
นี่เสาเอกนี่เสาเอก
อ่ะไปอธิษฐานแล้ว
นี่เจ้ดีมีลูกหลานพาบริวารมาสร้างโบสถ์ร่วมกันอย่างนี้ดี
มาจากกรุงเทพทั้งนั้นเลย
ครับ การทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกันเนี่ยเป็นมงคลที่ดี
ความสุขความเจริญมาสู่ครอบครัว
เพราะว่าเราใช่ถ้าเราตั้งจิตฝากดวงชะตาอะไรไว้นี่แหละดีแล้ว
ยังไงนะคะ
ตั้งจิตฝากดวงชะตาผูกดวงชะตาไว้ในโบสถ์เราดีแล้วเป็น
ได้คือได้
อ่านี่ไงบันไดบันไดว่าอ่าตั้งได้บันไดได้ตั้งได้ ยิ่งเราดวงชะตามาไว้ตรงนี้ก็ดีเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะโบสถ์เราอ่ะเป็นโบสถ์มหาอุด มีไหมมีไหม เอาบันไดตั้งได้นะมันจะได้บันไดตั้งได้ไม่เป็นไร นี่ เจจากบริษัท มิโอจิเอ่อจากกรุงเทพ วันนี้มีจิตศรัทธามาเลี้ยง น้ำดื่มน้ำเย็นๆ เออบันไดบันไดตั้งดีกว่ามั้งเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้อง เออนั่นแหละโอเค
บันไดดีกว่า
เอาตั้งข้างล่างได้ไหมพี่ตั้งข้างล่างได้เอาลงข้างล่างได้เลย เออได้ไหม นี่นี่ นี่เอาดวง มาผูกดวงมาสร้างบุญไว้ร่วมกันไว้บุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกัน คนเรามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันอย่างนี้ดีเป็นมงคลที่ดี นี่ เจ๊จากบริษัทอะไรนะมิ
บริษัทมิกุชาเคพีจำกัด
อ๋อวันนี้เจ๊เขามาช่วยทำบุญมาเลี้ยงน้ำมา พาลูกหลานมาสร้างโบสถ์วิหารทานร่วมกัน ทั้งลูกหลานบริวารนี่คือเป็นการดี คนเราอ่ะไม่ได้เรื่องบังเอิญหรอกที่เราไม่ได้มาเจอกันไม่ได้เป็นแม่ลูกผูกพันกันอย่างนี้ส่วนมากก็ทำบุญร่วมกันอย่างนี้แหละ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์มหาอุดเป็นที่สุดแห่งความขลัง พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเปิดโอกาสให้ญาติโยมมาทำบุญอย่างเงี้ยให้ญาติโยมมาช่วยออกแรง อ่าที่
มากเลยไม่เคยเห็นเลย
แต่ที่อื่น
เป็นโม่แล้วก็มาเทอ่ะ
ใช่ที่อื่นเขาจะผู้รับเหมาหรืออะไรก็นี่หลวงพ่อก็เอาสร้างแบบโบราณเพราะวัดเราเป็นสถานที่โบราณด้วย เพราะว่า ตรงนี้ก็จะเป็นสมรภูมิบางแก้วของพระเจ้าตากท่านมากู้ชาติมาสร้างสมรภูมิอยู่ แล้วเส้นทางเส้นนี้ก็คือจะเส้นทางไปถึงนู่นแหละบางกุ้ง นี่เป็นสถานที่แผ่นดินแห่งกู้ชาติ นี่คือบรรยากาศ ผู้มีจิตศรัทธาก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้ว วันนี้ก็เทเสาวันที่สอง พอเมื่อคืนก็ เมื่อคืนเทเสาเอก เมื่อคืนเทเสาเอก นี่เจ้ก็มาเลี้ยงน้ำด้วยมาเยอะช่วยยกปูน วันนี้คนมาเยอะ
ทีมกำนัน
กำนันไอจาก
กำนันก็ห้าสิบคนแล้ว
เออจากเบิกไพร
อย่าเบิกใคร
ทีมกำนัน
ห้าสิบคน
ห้าสิบคน พาลูกน้องมาจากกรุงเทพบ้าง
อสม
นะ
อสมผู้ช่วยผู้ใหญ่
อ๋อ
ทีมแม่บ้านอ่ะกลุ่มแม่บ้านอสม
อ๋อ
น้องสาวผมครับอาจารย์ที่มามาจากกรุงเทพเลยนะ
อืม อ๋อ อ๋อสวัสดีครับมาจากกรุงเทพดีแล้วแหละมี
สภาแก่กล้ามาครั้งแรกเลย
เออสภาจะค่า
เดี๋ยวมาอีกจนจนกว่าโบจะเสร็จนะครับ
เออ ดีเราก็เป็นสะพานบุญด้วย
คนนี้ที่ร่วมร่วมกับผมเกือบเจ็ดพันน่ะเพื่อซื้อโม่ประทานถวายหลวงพ่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเจริญเจริญนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จากสี่หมื่นกว่าเขาร่วมมาเกือบเจ็ดพันอ่ะ
นี่มีจิตศรัทธาเออเพราะว่าพอดีโม่เราพังไปหนึ่งพอดีน้องเขาก็เลยเป็นสะพานบุญดึงเพื่อนบ้างอะไรบ้าง
ได้ ใช่ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าเรามาทำบุญที่นี่ เพราะว่าที่นี่คือสร้างจริงๆตั้งแต่สร้าง ศาลาไม้ตาลลุยตั้งแต่ศาลาไม้ตาลก็วิหารอุด
ใช่ครับ
แล้วโบสถ์ที่นี่ก็สร้างแบบแบบโบราณด้วย เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ให้ญาติโยมมาออก
อาจารย์ไปยังไงพรุ่งนี้
แรงกันสร้างกัน ต่อไปเราก็มาปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ
ได้เลย
อ่า
มีโอกาสจะมาค่ะ
เพราะว่าทุกวันทุกวันพระเนี่ยก็จะสวดมนต์อยู่ที่โบสถ์มาอ่าที่ศาลาไม้ตาล
ครับ
ไม้ตาล
สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
อื ม
อ๋อที่นี่สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
ทำมาจาก เอวาเม
อ่า พอแปล คือวันพระ ธรรมจักรถ้าวันธรรมดาก็ ทำวัดเช้าวัดเย็น
ครับ
พอที่นี้ก็ปฏิบัติธรรมแต่ถ้าแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเหมือนกับเราปฏิบัติธรรมไปฝึกกรรมฐานไปในตัวนะเนี่ย
ขนลุกเลยครับ
ใช่
อาจารย์เมื่อกี้แอบแอบกระซิบตอนที่ผมเจอหลวงพ่อเมื่อกี้หลวงพ่อไม่เหมือนที่ผมเคยเจอเลย
อืม
ท่านยืนกินหมากนิ่งๆบอกหลวงพ่อ
<laughs>
เฮ้ยหลวงพ่อนี่ขรึมมากเลยขรึมแบบแบบผิดปกติ
แต่ หลวงพ่อท่านก็เป็นอย่างนี้แหละ
เหมือนเหมือนแบบว่าอีกอะไรอีก มีท่านอะไรอยู่กับหลวงพ่อ
คือเรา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 ทำงานอย่างนี้เราท่านก็สอนสอนเราไปในไปในตัว
แล้วแต่ แล้วแต่สภาวะ
แล้วแต่สภาวะใช่ป่ะ
แล้วแต่แล้วแต่สภาจังหวะช่วงที่เจอ
ภาวะ
ถ้าหลวงพ่อท่านสอนกรรมฐานจะเคร่ง
อ่าแต่ว่าเมื่อกี้ผมเจอที่ถูกถูกสภาวะแล้ว
แต่ถ้าหากว่าเวลาคุยทำงานเนี่ยจะแบบ ให้ปลดปล่อยหน่อยจะได้ไม่เครียด
<laughs>
ไม่งั้นทำงานมากๆแล้วมันเครียด
นี่ นี่เอ่อ ปัตกรยังไม่เห็นพระ มีอ่าหลวงนาธรรมรัตน์ยังเข้ากรรมอ่าเข้าปิดวาจาอยู่กรรมฐานอยู่สองปีแล้วนะ
กรรมฐาน
อ๋อ
อ่า
ของพระวัดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่โยม
ที่อยู่
สาธุสาธุสาธุ
คือถ้า
เพราะวัดเนี้ยคือ
ปิดวาจากรรมฐานนี้คือไม่ไม่ออก
คือไม่พูดกับใครออกไม่ออกใครก็กรรมฐานฝึกกรรมฐาน
คืออยู่แต่ในบริเวณ
สาธุ
นี่อย่างอย่างพระอาจารย์นะก็ออกกรรมฐานแต่เป็นต้องมา
คือ
พระอาจารย์
ทำงาน
อ๋อ
แม่เล็กอ่ะ
ผ่านผ่านกรรมฐานหมดแหละ
คือที่พระที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
คือคือถ้าทำก็ทำคือทั้งทั้งปฏิบัติทั้งพัฒนา
มี
ครับ
มีทั้งพระทั้งชีที่เข้าห้อง พระก็จะออกเข้าพรรษานี้
อ่า
ครับครับ
เดี๋ยวก็พรรษาถ้าว่างๆก็มาสวดมนต์
ได้ครับได้
นี่ก็มาประจำ
โอ้มีแม่ชีบางองค์เข้าห้องยังไม่ออกเลยนี่
ใครใคร
แม่เล็กอ่ะ
อ๋อแม่เล็กยังไม่ออกมาเหรอ
เออยังยัง
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้าสองปีเหมือนกัน
สองปี
สองปี
เพิ่งเข้าเมื่อต้นปี เมื่อเมื่อปีที่แล้ว
สองปีไม่ออกมาไม่มีปฏิทินไม่มีนาฬิกาดู
คือ
โอ้โห
ไม่มีโทรศัพท์ใช้
ปวารณาตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้ประวัติตัวคือ
นาฬิกานี่ไม่มีดูนะ
ครับ
ปฏิทินไม่มีดู
กำหนดจิตเองเลยว่าจะออกเมื่อไหร่
คือ คือคือ
ใช่ไหมพระอาจารย์
มีมีในหน้านาฬิกามีมีให้นาฬิกาให้ดูเวลาให้แบ่งเวลาเองว่า
ใช่
ช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยเราจะทำอะไร มีปฏิทินให้ดูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันไหนวันโกนวันพระ ให้โกนได้โกนลนแค่นี้แล้วก็หนังสืออย่างอื่นไม่มี
นั่งกรรมฐานนั่งฝึก
มีส่งข้าวส่ง ถ้าส่งข้าวส่งน้ำไม่ให้คุยคุยได้กับหลวงพ่อองค์เดียว
ก็ เณรสามารถส่งข้าวส่งน้ำ ไปพระ แต่แม่ชีก็คงเป็นแม่ชีด้วยกันนะมั้ง
เดี๋ยวมีโอกาสก็มาศึกษาที่นี่เยอะๆเลย
ต้องการต้องการอะไรไม่มีสิทธิ์พูด นี่แค่เอาของมาวางให้เขา
แต่การการที่เราอยู่อย่างนี้เราก็เท่ากับเราฝึกกรรมฐานถ้าถ้าเรา ปัญญาเราเยอะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกอย่างทำงานก็กรรมฐาน ครับนี่คือพลัง ศรัทธากับผู้ที่มาร่วม บุญ สร้างทุนด้วยการสร้างวิหารทาน นี่คือ ผู้มีจิตศรัทธาหลังเลิกงานก็มาช่วยกัน สร้างบุญใหญ่ เป็นการสร้างวิหารทาน สร้าง โบสถ์แบบโบราณ ของวัดป่าพุทธาราม นี่คือผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญสร้างทุนด้วยกัน ช่วงนี้ก็ ทางวัดเราก็มีเทปูน เทเสา เทเสาหม้อหล่อหัวเสายังเทเสาแต่ไม่เทเสา ผู้มีจิตศรัทธามาจากกรุงเทพมาหลายที่ นครปฐม กรุงเทพ แล้วก็จะมี นครชัยศรีบ้านแพ้ว นี่คือเป็นเป็นบุญใหญ่ ผู้ใดอยากจะมาร่วมบุญสร้างวิหารทานก็เชิญได้นะครับ นี่คือการสร้างวิหารทาน บุญใหญ่ ใครอยากจะมาร่วมบุญก็เชิญได้นี่คือ เป็นบุญสร้างทุนด้วยกัน เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งชุดนั้นก็จะเป็นมาจากบ้านโป่งนี่คือผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญกัน นี่คือเป็นการสร้างวิหารทานหรือสร้าง โบสถ์แบบโบราณสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมมาร่วมบุญด้วยการออกแรง ออกแรงกาย ร่วมแรงแข็งขันมาสร้างโบสถ์ด้วยกัน นี่คือเป็นทีมงานอีกของ อทีมการงานกำนันใช้จาก ตำบลเบิกไพร บ้านโป่ง นี่ก็พาลูกน้อง น่าจะ ได้ประมาณห้าสิบคนได้ทีมงานของกำนันใช้ บ้านโป่ง ส่งเข้ามาให้ช่วยงานวันนี้ โม่เราก็มีแค่สองตัวเพราะตัวหนึ่งพังไป เดี๋ยว ตัวใหม่ก็จะมาวันจันทร์ตัวใหม่ก็จะมาวันจันทร์เพราะว่า มีผู้จิตศรัทธาบริจาคมาหนึ่งตัวหนึ่งหัว เดี๋ยวมาวันจันทร์ วันนี้มา เยอะก็เลย ต้องมาโกย ดินขอบ อ่าริมของโบสถ์เอาไปเข้าไว้ในตำแหน่ง ฐานเสา กบไว้ อืม เอฐานเสานี้ เอหลวงพ่อได้บอกเปล่าไว้เอาเอาเผื่อสักสิบห้าเซนหรือหลวงพ่อให้เต็มเลย
ผมบอกให้เสมอครับ
อ๋อเสมอเลยใช่ไหม
แต่ว่าเทเผื่อไว้หน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องยุบอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ มันต้องยุบเพราะว่ามันต้องเผื่อคาน เวลาดึงคานลง แต่มันก็ยุบอยู่แล้วแหละนะ
เพราะไงก็เดี๋ยวก็ยุบลงไปหน่อยต้อง
ยุบโดนน้ำโดนฝนมาก็ต้องยุบ
ต้องให้เลยขึ้นนิดนึงอ่ะ
เออ นี่คือทีมงานของกำนันใช้จากเบิกไพรบ้านโป่ง พาลูกน้องมาก็น่าจะประมาณ ใส่เสื้อทีมมาด้วย เลิกงานก็ไม่รู้ไปไหนก็พาลูกน้องบริวารมาสร้างบุญสร้างทานวิหารทานร่วมกัน ทั้งลูกหลาน เป็นการสร้างวิหารทานสร้างโบสถ์มหาอุดหรือ สร้างโบสถ์แบบโบราณ แล้วโบสถ์ต่อไปโบสถ์เราก็จะเป็นสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนก็มีจิตศรัทธามาร่วมบุญมาสร้าง ทุนด้วยกันก็คือ การสร้างโบสถ์ นี่คือทีมงาน นี่เทปูน บรรยากาศ วันนี้วัน วันเสาร์ คนละไม้คนละมือถือคนละกระป๋อง แถวยาวไปตัวสากโม่ ตอนนี้ไม่ต้องกลัว มีหลายคน นี่คือพลังศรัทธากับผู้ที่มาร่วมบุญกัน เหนื่อยไหม เหนื่อยเดี๋ยวก็ยุบลุงว่าเดี๋ยวก็ยุบ ออกกำลังกายเนี่ยเนี่ยเลิกเรียนแล้วเรียนที่ไหนเราโรงเรียนอะไร
โรงเรียนดุสิตวิทยา
อ๋อ วันนี้มากับแม่หรือมากับ ใคร
มากับแม่
อ๋อดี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  เรามีโอกาสได้มาทำบุญนี่ยกกระป๋องเลย เนี่ยสู้งานจริงๆนะสู้จนแก้มแดงเลยเราเนี่ย เนี่ย พาลูกหลาน มาสร้างทานด้วยการสร้างบุญ นี่คือเด็ก นักเรียนเลิกอ่าวันนี้ อ่าชื่ออะไรบอกลุงก่อนหนูชื่ออะไร
หนูชื่อว่าสุสีครับ
แล้วเรียนที่ไหน
ดุสิตวิทยา
ดุสิตวิทยานี่โรงเรียนดุสิตวิทยา วันนี้พากันมา ช่วยยกกระป๋องเปล่า อ่าช่วยยกกระป๋องเปล่าก็ยังดีเนี่ยทำได้แค่ไหนเราก็ทำได้แค่นั้น ส่งให้ ในใครอยากจะส่งลูกอยากพาลูก ทำบุญด้วยการสร้างลูกผูกพันก็มาได้ เนี่ย สู้งานจริงๆอันนี้สู้งานจริงๆ บรรยากาศ การสร้างวิหารทาน นี่เป็นทีมงานของเฮียอ่ากำนันใช้ บ้านโป่งใส่เสื้อชุดทีมมา เห็นความศรัทธาแล้วก็ปลื้มใจมีความสุข เพราะว่าการทำบุญสร้างโบสถ์ในครั้งนี้ ไม่มีที่ไหนที่เปิดโอกาสให้ญาติโยม ให้ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมสร้าง เป็นการทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกัน คราวนี้ดีหน่อย รู้สึกว่า ได้เทหัวเสาได้คนละมุมเลยคราวนี้ ดูสีหน้าสีตาก็มีแต่มีคนมีความสุข